สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณน้านะคะได้อ่าฝากเงินคุณครูนุกมานะคะ แล้วให้แม่นกกับแม่น้อยนะคะ ไปซื้อทุเรียนมากินนะคะ โอ้โหอย่างอร่อยมากเลยนะคะ เกิดมาชาตินี้ได้กินแบบสะใจที่สุดก็คือเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็แม่น้อยก็แบ่งให้พ่อกับแม่ด้วยนะคะ ค่ะ แม่น้อยก็ขอให้คุณน้านะคะ มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะ เฮงเฮงปังปังค่ะ ขอให้ท่านอ่าและก็ครอบครัวของท่านนะคะอ่าอ่าสุขภาพแข็งแรงนะคะ เจริญรุ่งเรืองในทุกๆเรื่องเลยค่ะ ท่านคิดสิ่งใดก็ขอให้ท่านสมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ค่ะ หลังจากที่ได้กินทุเรียนแบบสะใจแล้วนะคะโอ้โหยังอธิบายไม่ถูกเลยนะคะ คืออร่อยหวานหอมชื่นใจที่สุดในโลกเลยนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตของเรานะคะ เกิดมาได้กินของที่อร่อยที่สุดค่ะ ในชีวิตนี้นะคะ ในชีวิตนี้ค่ะ ค่ะ ไม่เคยได้กินมาก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แม่น้อยก็ไปหาไผ่เงินนะคะ มาให้กับเด็กๆบ้านสามบุญได้กินกันนะคะไม่เยอะค่ะ แต่ว่าพอได้กินคลายเครียด พอได้ขย้อนอะไรออกมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่งตัวสวยๆหล่อๆให้กับเด็กๆในชุดลายดอกกันนะคะเนี่ยค่ะ ค่ะ แม่น้อยได้ไปเจอน้องหมาจรนะคะ จริงๆแม่น้อยก็อยากได้อาหารน้องหมามาไว้ติดรถนะคะ เผื่อว่าเดินทางไปไหนมาไหนเขาจะอยู่ข้างทางนะคะ แบบคนเอามาทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ หิวโซมากเลยนะคะ เมื่อเช้านี้ค่ะ ท่านใดจะเมตตาอาหารน้องหมาได้นะคะ อาหารน้องหมาจรค่ะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านล่วงหน้านะคะ ช่วย เล็กๆน้อยๆค่ะ เพื่อที่จะได้ต่อเติมชีวิตน้องหมาจรนะคะ ข้างถนนค่ะ ก็กราบขอบพระคุณท่านล่วงหน้านะคะ ขอให้ท่านเฮงๆปังๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็มาชมเด็กๆบ้านสามบุญนะคะ เห็นเด็กๆก็มีความสุขมากนะคะ เวลาเราได้เราได้เลี้ยงได้สัมผัสแล้วนะคะ เกิดมาในชีวิตนี้แม่น้อยไม่เคยคิดนะคะ ว่าจะได้เลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะ เพราะว่าไม่เคยได้เลี้ยงเลยนะคะ เกิดมาค่ะ เพราะว่าไม่มีเวลานะคะ ไม่มีเวลา อย่างที่เคยบอกนะคะ การที่ไม่มีเวลาให้เขามันลำบากนะคะ สิ่งสำคัญก็คือมีเวลาให้เด็กๆนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ความไม่แน่นอนก็คือความไม่แน่นอนนะคะ ยังไงก็ไม่รู้นะคะ ได้มาเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ